ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์ จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ร้านเล็กๆในซอย ช่างมีประสบการณ์น้อยเป็นคนทำนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ดูการดัดโช้คของ เอฟ ซี ที่มาจาก พนัสนิคมนะครับ ก็อยู่ไม่ห่างจากร้านเท่าไหร่นะครับ วันนี้มาด้วยตัวเองเลย อันนี้เป็นของรถ GPX Drone นะครับ เป็น รุ่นที่ว่า ดัด ยากที่สุด รุ่นหนึ่งเลยครับ สำหรับรถ GPX Drone ครับ ตั้งแต่ดัดมายังไม่เคยเจอตัวง่ายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอน แล้วก็วิธีการทำกันนะครับ ว่าต้องทำไงบ้าง ในคลิปอ่ะอาจจะ ดูไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันยากจริงๆนะ ต้อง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 แจ้งตรงเลยว่ามันยากจริงสำหรับ GPX GPX Drone นะครับ มันต้องใช้ แท็กติกเทคนิคอะไรสารพัดวิชาเลยครับ ก็ ไม่รู้จะบอกไงครับมันมัน มันไม่เคยเจอตัวง่ายเลยนะ GPX Drone เนี่ยประมาณ สามสี่ ตัวเนี่ยไม่เคยเจอตัวง่ายเลยครับยากยากทุกตัวเลย มีแต่อาการหนักๆทุกตัวเลยครับ บางตัวนี่ถึงขั้นต้องเปลี่ยนแผงคอกันเลยทีเดียว ต้องคอยขยับ หาตำแหน่งรองตำแหน่งกดนะครับสำหรับการดัดหยาบ ก็ตามในคลิปเลยครับต้องใช้ อุปกรณ์เสริมพอสมควรเลย ดัดหยาบผ่านได้นี่ก็ เก็บเก็บรายละเอียดก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับ ดูในคลิปมันเหมือนง่ายนะดูดูดูที่ผมทำมันเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ยากถึงยากมากยากมากๆเลยครับ ถ้า ดัดหยาบผ่านได้นี่ก็เก็บรายละเอียดเรื่องเล็กแล้ว ขั้นตอนการดัดหยาบเนี่ย สำหรับการดัดโช้คแผงคอเนาะเป็นขั้นตอนที่ สำคัญมากที่สุดขั้นตอนหนึ่งเลยครับ ถ้าตัดสินใจ จุดรองจุดกดผิดพลาดในขั้นตอนการดัดหยาบแล้วเนี่ย งานมันจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ อาจจะต้อง ใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีก พอสมควรเลยถ้าถ้าตัดสินใจผิดพลาดนะครับ อ่ะผ่านขั้นตอนดัดหยาบแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูว่า ดูซิว่าอะไรมันได้อะไรมันไม่ได้ เราจะให้เครื่องมือเป็น ตัวนำทางเรานะครับ ให้เครื่องมือมันบอกเราว่าเราจะดัดไปทางไหนดัดลงล่างดัดขึ้นบนดัดไปซ้ายดัดไปขวาครับ อ่านเครื่องมือได้ใช้เครื่องมือเป็นครับ ตอนนี้ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้ค มันยังไม่ได้ครับมันใกล้เคียงแต่ว่า ฉากของแผงคอเนี่ยมันบิดเยอะมาก ผมหันมาดัดฉากของแผงคอก่อนเพราะว่า มันจะหลอกตาเนาะมันมันมันเล็งไม่รู้เล็งส่วนอื่นไม่รู้แล้วเพราะดัดเพราะเพราะว่าฉากของแผงคอมันเยอะเกินอ่ะ มันบิดเยอะเกินทำให้ ทำให้เราจะเล็งอะไรเราเราเรางงไปหมดอ่ะมัน มัน มันมันมันใช้ center ร่วมกันอยู่ครับทุกตัวเลย แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอมันใช้ center ร่วมกันอยู่ครับ มันเลยต้อง ต้องให้แต่ให้ใกล้เคียงมันมันถึงจะเล็งได้เนาะ นี่ถ้ามันเป็นเยอะมากมันเล็งไม่ถูกครับมันกะไม่ได้ อ่ะถ้ามัน เล็งดูแล้วใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูซิ ว่า มัน ยังไง อันไหนได้อันไหนไม่ได้ แกนแผงคอได้แล้ว เดี๋ยวเราจะย้อน กลับมาดัดแนวแกนโช้คแผงคอกับ ระนาบแล้วก็ฉากของโช้คอีกหนึ่งรอบนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอฉากของแผงคอไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วผ่านแล้ว แต่เดี๋ยวยังไงก็ต้องกลับมารีเช็คอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้มามาย้อนมากลับ ย้อนกลับมาดัด ชุดแรกครับที่เราดัดทิ้งไว้ มันจะเล็งง่ายแล้วครับที่มันพอ ฉากของแผงคอได้มันมันก็จะเล็งง่ายแล้ว อันเนี้ยเรามาเก็บแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบครับ เราดัดหยาบไว้แล้วหนึ่งรอบครับมันใกล้เคียงแล้ว แต่ใกล้เคียงมันก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดู เร่งน็อตนิดนึงครับ น็อตมันไม่เหมือน รุ่นอื่นนะครับนี่มันเป็นน็อตเบอร์สิบสอง รถญี่ปุ่นจะเป็นไม่ใช่รถญี่ปุ่นเนี่ยรถพวกฮอนด้ายามาฮ่ามันจะเป็น น็อตเบอร์สิบสี่ครับ เช็คระนาบ เช็คแนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คครับสามรายการ ดัดไปครับวัดไปเช็คไป จุดรองจุดกดต้องดูจากหน้างานเอาละครับ จุดรองซ้ายขวากับจุดกดตรงกลางที่ใช้ไฮดรอลิกกด ถ้าเรากดแล้วมันไม่เป็นไปตามอย่างที่ใจเราต้องการให้มันเป็นนี่เปลี่ยนจุดกดให้ไวเลยนะครับเปลี่ยนจุดรองด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูสิ ว่าตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้ เกินครับ ได้กลับครับงานนี้ ดัดเดินหน้าแล้วก็ดัดถอยหลังครับมันเกินถอยหลังครับงานนี้ ไม่แน่ใจวัดอีกรอบนึงครับ อันไหนไม่แน่ใจอย่าฝืนดัดนะครับฝืนดัดไปเดี๋ยว มันจะเสียหายเพิ่มเติมไปอีกครับ เราย้อนกลับมาวัดง่ายกว่า บางทีมันจำไม่ได้ครับบางทีมันก็ งานยากๆที่ทำแล้วก็งงครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดกันดู เร่งน็อตครับ ถ้ามันได้หมดแล้วเดี๋ยวเราก็มา recheck อีกหนึ่งรอบครับ recheck แกน แกนแผงคอครับ โช้คได้แล้ว recheck แกนแผงคอครับอีกหนึ่งรอบครับ โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ